หมอจะบอกว่าทำไมหมอถึงเอายางจักรจักรยานยนต์มา เพราะว่ามีมีเพื่อนรักนะคะ ที่เขาทำแล้วเราก็เข้าใจตลาดยางมอเตอร์ไซค์มากมายเลยนะคะ เพราะว่ามันไม่มีใครเคยเอามาทำขายตรง และขณะเดียวกันเนี่ยมันมีเรื่องพูดมาก แล้วก็ท่านทราบไหมว่าอู่มอเตอร์อู่มอเตอร์ไซค์มีกี่อู่ในประเทศไทย ทายสิคะ ทายสิคะ สองหมื่นถึงสามหมื่นอู่มอเตอร์ไซค์นะคะ นะคะ ถ้าทั้งหมดนั้นเป็นทีมงานของท่าน ท่านว่าดีไหมล่ะ นะคะ มันมีเรื่องขยายงาน มันมีเรื่องพูดเยอะไปหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหมอจะบอกว่าหมอไม่เคยหยุดคิด ถ้าหมอไม่หยุดคิด ท่านก็ต้องไม่หยุดทำถูกไหมนะนะคะเอ่อเราทำทุกอย่างที่จะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นหมอยกตัวอย่างนะ ผลิตภัณฑ์เดิมของเรามีมากมาย นูโวเนี่ยวันนี้ไม่ได้มาขายนูโวนะนะคะแต่จะบอกว่าเป็นตัวอย่างของแนวคิดที่ปรับให้เราเข้าถึงผู้บริโภคมากขึ้นเรื่อยๆ
ยกตัวอย่าง
มากขึ้นเรื่อยๆนะคะ นูโอโวเนี่ยหลายคนใช้หมอก็ใช้ จริงๆแล้วมันไม่ใช่คนที่ศีรษะมีผมน้อยเท่านั้นนะ
ครับ
จะใช้ตัวที่ป้องกันผมร่วง เพราะว่าบางคนเนี่ยอยู่ดีๆผมก็ร่วงเหมือนกันนะในบางเวลาใช่ไหมคะ ผู้หญิงก็เหมือนกันนะบางทีปีสองปีมันมีผมร่วงมากๆทีหนึ่งนะคะ หลังคลอดลูกหรือคุณผู้ชายก็จะมีปัญหาเรื่องผมร่วง เพราะฉะนั้นนูโอโวเนี่ยจริงๆแล้วมันดี แต่มันมีปัญหาอันนึงที่เอามาสอนได้ทางการตลาดก็คือว่ามันใช้ยากค่ะ จริงไหม มันต้องหักแก้วออกมาใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็ไปคุยกับทางอเมริกา คุยกับเขามา สองสาม ปีแล้วบอกว่าไม่อยากหักแก้วอีกแล้ว คุณพัฒนาสูตรได้ไหม ให้มันใช้ง่ายที่สุด ไม่ต้องลำบากลำบนผู้บริโภค จนกระทั่งเรียบร้อยมาเป็นสูตรสำเร็จของขวดนี้
แล้วเราก็เปิด
ที่ค่ะ เปิด หยอด ปิด ง่ายๆแค่นี้จบ ดีไหมนะคะ มันก็เป็นการเข้าถึงผู้บริโภคและทำให้ผู้บริโภคใช้ง่ายมากขึ้นนะคะ เรายังมีอะไรหลายๆอย่างที่จะเล่นกันสนุกๆ แต่หมอบอกให้ท่านทราบไว้ก่อน เพราะบางท่านยังไม่ทราบนะคะ ตัวนี้เนี่ยหมอใช้มาตลอด ข้อแรกเนี่ยผมหมอจะไม่ค่อยร่วง แล้วผมหมอไม่เคยย้อมนะคะ ส่วนหนึ่งเพราะหมอทานแกรนเดอร์ด้วยนะนะคะ หมอไม่เคยทำสีผมเลยนะนะคะ อายุ ห้าสิบห้า แล้วล่ะเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ท่านลองใช้ดูนะนะคะ นี่คือตัวอย่างของแนวคิดและวิธีคิดของคนที่ว่ายทวนน้ำค่ะ สรุปแล้วพวกเราจะว่ายตามน้ำหรือว่ายทวนน้ำคะ เอ่ออาจารย์เอ็ดมีอะไรอีกไหม
อ่าละครับ ก็ต้องบอกว่าในส่วนของ Giffarine Channel เองเนี่ยนะครับ ในปีนี้เราก็จะเพิ่มรายการเกี่ยวกับสารคดีและก็รายการพาเที่ยวชมสวนเกษตรของ Giffarine ด้วยนะครับ เพราะว่าผลิตภัณฑ์เกษตรก็เป็นผลิตภัณฑ์หนึ่งที่ทุกๆท่านมีทีมงานอยู่ด้วยเหมือนกันดีไหมครับอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวน้านายก็จะพาทัวร์ชมสวนที่เขามีการใช้ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรของ Giffarine ก็จะเป็นอีกหนึ่งความคึกคักของตลาดนะครับ ที่เรามอบให้สำหรับปี
ใช่ค่ะ
สองพั ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นอกเหนือจากนั้นก็เรื่องของเว็บไซต์โฉมใหม่ หน้าตาการทำการตลาดแบบออนไลน์ เดี๋ยวท่านก็จะทยอยทยอยได้เห็นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับและตอนนี้
ค่ะ
ไลน์ ถ้าสมมติว่าท่านที่มีเพื่อนนะครับ
ไหนใครใช้สติ๊กเกอร์ไลน์ของ Giffarine แล้วบ้าง
อ่า
โอ้เยี่ยมมาก
ครับเวลาท่านไปเจอเพื่อนเนี่ย ให้ลองถามเพื่อนเลยนะครับว่าเขาโหลดหรือยัง ตอนนี้เนี่ยยังโหลดฟรีอยู่นะครับ แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเจอเพื่อนถ้ายังก็ชวนเพื่อนโหลดเลย
โหลดได้ถึงแค่เสาร์นี้นะ
ครับ โหลดได้ถึงเสาร์นี้
โหลดได้แค่เสาร์นี้นะคะแต่ตัวสติ๊กเกอร์ใช้ได้สามเดือนนะคะเพราะฉะนั้นถามเพื่อนว่าโหลดหรือยังถ้าไม่โหลดรีบโหลดซะนะคะเออท่านได้อ่านไหมว่าหมอเขียนอะไรในไลน์ที่เราส่งคอนเทนต์อ่านไหมคะ
ครับ
ท่านเห็นไหมคะว่ามันเป็นแนวทาง หมอไม่ได้ขายของตรงๆหรอกแต่หมอกำลังทำอะไรอยู่คะ ทายสิคะ เราสอนเรื่องคนรวยมีวิธีคิดยังไงเราสอนเรื่องว่าเออ ระหว่างเก็บเงินกับหาเงินอันไหนดีกว่ากันเห็นไหมคะหมอกำลังทำให้คนไทยเนี่ยตอนนี้เรามีคนแอดเป็นเพื่อนของเราเนี่ยห้าล้านแปดแสนคนนะคะ ทั้งห้าล้านแปดแสนคนเนี่ยหมอเชื่อว่ามีไม่น้อยเลยยังไม่ใช่นักธุรกิจหรือสมาชิกของ Giffarine ใช่ไหมคะ หมอทำให้เขามีความรู้สึกที่ดีต่อ Giffarine ว่าเราเป็นแบรนด์ที่หยิบยื่นแต่สิ่งที่ดีแล้ววันหนึ่งเมื่อท่านเปิดประตูบ้านเขาหรือเคาะประตูเขาเขาจะยินดีต้อนรับท่านนะคะนี่คือสิ่งที่เราเนี่ยวางรากฐานของการสร้างแบรนด์ที่แข็งแรงว่าเป็นแบรนด์ของความเป็นเพื่อนเป็นแบรนด์ของคนที่อ่อนโยนเป็นแบรนด์ของคนที่มีความจริงใจและปรารถนาดีต่อคนไทยทั้งประเทศนะคะนี่คือสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ขณะเดียวกันนะคะหมอก็อยากให้ท่านสนใจโซเชียลมีเดียมากขึ้นนะคะเพราะว่าโลกวันนี้เนี่ยท่านจะนั่งฝ่ารถติดสามชั่วโมงไปหา downline คนเดียวเนี่ยบางครั้งเนี่ยคุยกันทาง ทางโซเชียลมีเดียเนี่ยแป๊บเดียวเราก็สามารถจะสรุปงานกันได้เสียเวลาน้อยลงไปตั้งเยอะจริงไหมคะนะคะ
ปีนี้ก็อยากจะให้ทุกท่านใกล้ชิดกับเรามากขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการรับ เอ่อ เอส เอ็ม เอส เพราะว่าบางทีเนี่ยท่านจะเป็นคนทันต่อเหตุการณ์นะครับ แล้วก็รวมทั้งข้อมูลการเป็น เอ่อ friend ของเราผ่านทาง Facebook Fanpage ในปีนี้ก็ถ้าเกิดใครยังไม่ได้เป็น friend กับ Giffarine นะครับ ใน Facebook ก็ต้องขอเรียนเชิญด้วย เพราะว่าข้อมูลข่าวสารต่างๆเนี่ยจะช่วยให้ท่านสามารถนำไปใช้ในการขยายงานได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ
ก่อนที่จะจบแล้วเราจะไปมีงานรื่นเริงกันนะคะหมอจะบอกว่าเมื่อกี้หมอนั่งอยู่ตรงโต๊ะเนี่ยนะคะแล้วหมอเจอคุณไกรพลพยุงผลนะคะหมอก็ถามถามไปเรื่อยๆนั่นแหละว่าที่ระยองเป็นยังไงช่วงนี้เขาว่าเศรษฐกิจไม่ดีเป็นยังไงนะคะคำตอบที่ได้รับเนี่ยหมอไม่คาดฝันเลยว่าหมอจะได้ยินเลยนะคะแต่อยากให้ท่านฟังด้วยหูของท่านเองดีไหมคะอาจารย์เอกนะคะ
ได้แล้วครับ ผู้บริหารระดับ Exclusive Paradise นะครับ คุณไกรพลพยุงผลครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยนะครับ
เราเจอกันตรงข้างหน้าหมอก็ถามเอกว่าเป็นยังไงบ้างเศรษฐกิจไม่ดีตอนเนี้ยเออเอกขยายงานแล้วเป็นยังไงไหนช่วยตอบแล้วเล่าให้เพื่อนฟังอย่างที่เมื่อกี้ตอบหน่อยได้ไหมครับ
ครับ คือตอนนี้มีผลกระทบในเรื่องของการทำงานครับ แต่ไปในเชิงบวก เชิงบวกทั้งหมดเลย
เขาบอกว่ายอดเขาดีทำงานง่ายหมอบอกจริงอะยังไงเหรอ
เออมันมาจากเหตุผลอะไรอะ
คือผมตัวผมเองก็ทำงานปกตินะครับ แต่ว่าตอนแรกก็เกรงๆเอ่อสถานการณ์หลายๆสถานการณ์ แต่พอทำงานปุ๊บกับเอ่อมียอดธุรกิจที่เพิ่มขึ้น
เพราะอะไร
สองสาม เดือนที่ผ่านมา หนึ่งผู้บริโภคเนี่ยจากการสังเกตนะครับ ผู้บริโภคประหยัดมากขึ้น จากการจับจ่ายใช้สอยหรือจากการซื้อสินค้า
ค่ะ
อาจจะประหยัดในเรื่องของการซื้อเสื้อผ้า เรื่องของการเดินตลาดเที่ยวหรือเอ่อใช้จ่ายเรื่องของการกินเรื่องอื่นนะครับ แต่เรื่องทำให้สินค้าของ Giffarine เนี่ยมีข้อเปรียบเทียบแตกต่างจากท้องตลาดกับธุรกิจอื่นเนี่ยค่อนข้างชัดเจนมากขึ้นมากขึ้นครับ เมื่อเขาซื้อสินค้าใช้แล้วมีผลประโยชน์กลับคืน ซึ่งผลประโยชน์เงินปันผลกับประกันตอนนี้เป็นจุดเด่นมากครับในการที่ผู้บริโภคสนใจ เขารู้สึกว่ามันแตกต่างขึ้นเยอะครับกับ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาครับ
คือแต่ก่อนเนี่ยเราก็พูดกับเขาเรื่องประกันเรื่องนั้นเรื่องนี้เขาก็
ใช่ครับ
แต่มัน
ฟังมั่งอะแต่เหมือนกับเขา
เข้าหูซ้ายทะลุหูขวา
เออไม่ไม่ไม่รู้สึกอินมาก
อ่า
ครับผม
จนกระทั่งเมื่อสภาวะเศรษฐกิจมันตึงเครียดจริงๆเนี่ยพอเขาเห็นเองเลยใช่ไหมคะเอกว่าในที่สุดเราน่ะต่างกับการซื้อของตามห้าง
ครับผม เหมือนเหมือนกับว่าเขาเห็นคุณค่าของรายปันผลที่กลับคืนมามากขึ้น แล้วก็สินค้าของท้องตลาดกับ Giffarine ณ วันเนี้ยก็ไม่แตกต่างกันมากจริงๆครับ
ในแง่ราคาใช่ไหมคะค่ะ
ครับผม แล้วอีกกลุ่มหนึ่งที่ใช้สินค้าซึ่งค่อนข้างราคาสูงเนี่ย เขาก็หันมามอง Giffarine มากขึ้น กับสินค้าที่เหมาะสมกับคุณภาพ
อือหือ
อย่างบางคนที่กินอาหารเสริมแพงๆอยู่นะครับ ซึ่งไม่มั่นใจ Giffarine วันนี้เขาก็จะหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต หรือหาข้อมูลจากโลกโซเชียลหลายๆ หลายๆที่ แล้วก็มาเจอ Giffarine ซึ่งได้ตอบรับจากผู้บริโภคค่อนข้างเยอะครับ
มันเหมือนกับว่าเขาจะตั้งใจฟังเรื่องของเรา เพราะว่าเขาจะเริ่มมีเหตุผลในการที่จะเลือกซื้อของที่คุ้มค่าแต่ก็ต้องเป็นของที่เขารู้สึกมีความมั่นใจด้วยนะครับในขณะเดียวกันเรื่อง
ใช่ครับ ครับผม
เรื่อง เอ่อ ความมั่นคงทางรายได้ของเอกเนี่ย ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่คุยได้เหมือนกันนะ เพราะว่ากลายเป็นธุรเจ้าของ ถือเขาว่าเป็นเจ้าของธุรกิจเหมือนกัน คุณไกรพลเนี่ย แต่กลับกลายเป็นคนที่มีธุรกิจที่รายได้ต่อเดือนเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นทุกเดือน
เพราะในส่วนของผู้บริโภคเนี่ย เอ่อ ขยายงานได้ง่ายขึ้นจากสังเกตก็คือธุรกิจอื่นแทบไม่มี ไม่เจอครับ ปกติไปชวนผู้บริโภคเนี่ย เขาจะแบบไม่ฟังก่อน แต่นี้เขาฟังเรื่องของธุรกิจก่อน แล้วแต่ก่อนเนี่ยพอไปชวนปุ๊บ ก็จะบอกว่าเคยสมัครตัวนี้แล้ว เคยสมัครตัวนี้แล้ว ใช้ตัวนี้อยู่ ตอนนี้ไม่ค่อยเจอครับ ฉะนั้นในการทำตลาดของธุรกิจค่อนข้างง่ายมาก
อืม
ค่ะนี่คือสิ่งที่เมื่อกี้หมอพูดตอนต้นชั่วโมงนะคะว่าการพูดให้ผู้บริโภคเข้าใจถึงสิ่งที่เขาจะได้กลับมาเนี่ยกลับเป็นเรื่องที่ดูแล้วไม่ยากเมื่อเทียบกับปีก่อนๆนะคะนะคะอย่ากลัวนะคะอย่ากลัวที่จะเล่าให้เขาฟังว่าสิ่งที่ดีกว่าเมื่อซื้อสินค้าจากเราและเทียบกับซื้อจากห้างร้านนั้นต่างกันตรงไหนนะคะเพราะว่าเขาจะยินดีฟังมากกว่าปีก่อนๆแน่นอนค่ะ
ใช่ และในมุมของนักธุรกิจครับ เปิดใจธุรกิจ นักธุรกิจได้ค่อนข้างง่าย แล้วก็เยอะ นักธุรกิจเกิดขึ้นเยอะมากครับ สองสาม เดือนนี้นะครับ
อืม
คือ แสดงแผนแนะนำแผนเนี่ยได้ค่อนข้างง่ายกว่า คนยอมรับฟังเยอะกว่า
มัน
บอกว่าจะเข้าไปแนะนำเรื่องของแผนการตลาดของธุรกิจ เขาก็จะสนใจในในระยะแรกเมื่อเขาฟังปุ๊บมันก็จะเกิดการ เกิดเอ่อสร้างต่อต่อยอดได้ง่ายขึ้น
มันเป็นไปได้ไหมเอกว่าตอนนี้ในใจของคนไทยส่วนใหญ่ที่เขายังไม่ได้ทำธุรกิจของเรานะคะลึกๆในใจเขาก็กลัวเหมือนกันนะว่ารายได้กับสิ่งที่จะตามมาเนี่ยจะทำให้เขาเนี่ยมีรายได้ไม่เพียงพอที่จะดูแลครอบครัวใช่ไหม
ครับ
ใช่ครับ
จึงทำให้พูดเรื่องของเราอะได้ง่ายขึ้นนะคะ
อีกอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่มีเงินเก็บแล้วคิดว่าจะไปลงทุนอะไรสักอย่างหนึ่งอะครับ เมื่อเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เขาค่อนข้างมีความเสี่ยง เขาอาจจะคิดหลายชั้น พอมาเจอธุรกิจที่มันสามารถตอบโจทย์เขาได้เนี่ย เขาก็อยากจะลองฟังดู อยากลองเข้ามาสัมผัสดูนะครับ
คือกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่อาจจะมีเงินก้อนล้านสองล้านสามล้านจะลงเลจะลงทุนก็มีความรู้สึกว่ามีคนเตือนเยอะว่าปีนี้มันไม่น่าลงทุนใช่ไหมเอกนะคะคิดไปคิดมาพอมาเจอ
ครับ ครับผม
Giffarine เนี่ยมันทำให้เขาคลายใจเลยว่าเงินของเขาเนี่ยล้านสองล้านสามล้านละเก็บไว้เถอะเก็บไว้เพื่อความมั่นคงมาทำงานกับเราตรงนี้เนี่ยไม่ต้องเสียอะไรเลยก็เลยทำให้เขาเนี่ยตัดสินใจง่ายขึ้นเหตุการณ์ที่คุณเอกพูดมาวันนี้หมอจะสนับสนุนสิ่งที่หมอพูดอีกครั้งหนึ่งค่ะว่ามันคล้ายปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ มากค่ะ มากจริงๆนะคะ
เอาล่ะครับ นั่นก็เป็นประเด็นที่เรามองเห็น เขาเรียกสัญญาณที่เป็นบวก
ค่ะ
ภายใต้หลายๆคนที่กำลังกังวลว่าเขาจะต้องเผชิญกับอะไรบ้าง แต่คุณไกรพลทำ ทำให้เราสบายใจได้อย่างหนึ่งว่า
ค่ะ
ไม่ใช่คนที่คิดกลัวไปซะหมดทุกคน แต่คนที่รู้สึกว่ายังต้องการที่จะสร้างอาชีพ ต้องการที่จะมีรายได้ และต้องการใช้สินค้าที่มีคุณภาพภายใต้ความคุ้มค่าของราคา
ความกลัวนี่แหละอาจารย์เอกมันเกิด
ยังมีอยู่ ฮะ อืม
คนน่ะกลัวว่าเขากำลังจะอยู่ในภาวะลำบากคนน่ะกลัวว่าและอีกปีสองปีเนี่ยเขาจะมีเงินส่งลูกเขาเรียนไหม
ครับ อืม
มีอีกปีสองปีตัวเขาจะได้เรียนต่อไหมอีกปีสองปีชีวิตของเขาเป็นยังไงความกลัวเนี่ยมันจะเกิดคล้ายๆปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ และเมื่อเกิดความกลัวตรงนี้เนี่ยเขาจะมองหารายได้ที่เพิ่มขึ้นและเป็นรายได้ที่ดูแล้วมีความเสี่ยงน้อยที่สุดค่ะ
ครับ ครับ
นะคะ
เพราะฉะนั้นเราเองก็คงจะต้องมีประเด็นในการเล่าเรื่องนะครับอย่างที่คุณไกรพลแนะนำ
ค่ะ ใช่ค่ะ
และคนทุกๆกลุ่มเนี่ย ถ้าเราเล่าเรื่องเป็นแน่นอนที่สุดครับว่าเรื่องที่เราพูดเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์ของเขา เป็นประโยชน์ต่อตัวเขาแล้วก็ครอบครัวอย่างแน่นอนนะครับ
ศูนย์พระประแดงไม่เล็กนะคะใหญ่พอสมควรเลยค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะมีห้องนี้แล้วก็มีห้องเอ่อดาวดวงใหม่เหมือนเดิมนะคะ
ครับ ยังไงครั้งต่อไปไปพบกันให้ได้นะครับที่
ครั้งต่อไปช่วยว่ายทวนน้ำไปที่ศูนย์พระประแดงด้วยนะคะ <laughs>
อ่า วันอังคารที่สิบสี่ มกราคมนะครับ วันอังคารที่
ค่ะ
สิบสี่ มกราคม สองห้าเจ็ด เราไปพบกันที่นั่น วันนี้เวลาของการเสวนาของเราก็เสร็จสิ้นลงแล้วนะครับ
ค่ะ
และพบกันใหม่ในครั้งต่อไปครับ สวัสดีครับ